ง่วง
ห้าสี่สามสอง action โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะหนึ่งที่จะกินก็คืออเมริกาโน่ no sugar เดวิดลองนะคะไม่เป็นไร
ชอบสุดแต่ต้องลองว่าของ starbuck จะ
อุ้ยมันมีเสียงซ่าด้วยตื่นเต้นอะอ่ะลอง
อร่อยไหม
คอ
อืมใช้ได้อร่อย
จริงเหรอ
อืมอาจจะบางไปนิดนึง
มันเลยมีความจางเพราะมันกินกาแฟขึ้นชัดเต็มสิบให้
ใช่ ห้าหกแล้วกัน
เจ็ดได้ให้สาม อเมริกาโน่แบบมี sugar
แบบอร่อย
จบ
อร่อยกว่าเมื่อกี้นะ
อันนี้อร่อยกว่ามันไม่ได้หวานโดดขนาดนั้นเหมือนมีเพิ่มความนัวความอร่อยมาทุกคนสามสิบแคลเองเนี่ยอันนี้อร่อยนะเจนนี่ให้อันนี้แปดอันสุดท้ายที่ฉันรอคอยก็คือเอสเปรสโซ่ลาเต้ทุกคน
โคตรอร่อยอันนี้อร่อยมาก
นี่กระป๋องละสี่สิบเก้าแล้วทุกคนว่าดีนะ
แต่อันนี้อร่อยมาก
อันนี้อร่อย
อร่อยมากอร่อยมากเราชอบ
ตัวกลิ่นนมจะขึ้นมาชัดกว่ากาแฟ
อืม
ก็จะมีความกาแฟตลบอบอวนอยู่ในปากตอนสุดท้าย
อืม
อันนี้อร่อยอันนี้จะได้ให้สิบ
เออ กี่แคลร้อยยี่สิบแคลอรี่
ร้อยยี่สิบแคลถือว่าน้อยนะ
เหลือหกลดคุมน้ำหนักอยู่
เออ สรุปก็คือสำหรับคนที่ชอบกินกาแฟถือว่าผ่านไหม
ผ่านผ่านผ่านแล้วกัน
สำหรับเจนนี่นะเจนนี่คิดว่าอร่อยเลยนะคะไปหาลองกันดูได้โดยจะได้เจอที่เซเว่นนครสวรรค์นะทุกคน
เขาจ้างเท่าไหร่
ศูนย์บาทตามวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
เราชอบอันนี้